ใส่น้ำสะอาดลงไป พอแม่ใส่น้ำเกลือ อวบมาก อวบอวบอวบ เราใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ นี่อะไรหนึ่งกระปุก แล้วก็ปิดฝาไว้ เรามา อวบมาก อวบอวบอวบ อร่อยอร่อย เก็บผักไว้กินนานๆ วิธีถนอมอาหารของเรา ใส่น้ำสะอาดลงไป พอแม่ใส่น้ำเกลือ อร่อยอร่อย เก็บผักไว้กินนานๆ วิธีถนอมอาหารของเรา กินกับน้ำพริกปลาป่น ยอดอ้วอ้ว ใส่น้ำสะอาดแล้วก็ใส่น้ำเกลือ กระปุกนึง เราใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ นี่อะไรหนึ่งกระปุก แล้วก็ปิดฝาไว้ ใส่ไปอีกหนึ่งกระปุก ใส่ลงไป คนใส่ถุงลงไป เราใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ นี่อะไรหนึ่งกระปุก แล้วก็ปิดฝาไว้ อวบมาก อวบอวบอวบ ใส่ลงไป คนใส่ทูลงไป เราใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ มีอะไรหนึ่งกระปุก แล้วก็ปิดฝาไว้ วันนี้จะดองกุ้งไปเก็บกุ้งมา กุ้งอวบมาก เราใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ มีอะไรหนึ่งกระปุก แล้วก็ปิดฝาไว้ ใส่น้ำเกลือครึ่งแก้ว โอเค ใส่น้ำเกลือแล้ว เราใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ มีอะไรหนึ่งกระปุก แล้วก็ปิดฝาไว้ เราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ สองกระปุก เตรียมไว้สองกระปุก ก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำสะอาดแล้วก็ใส่น้ำเกลือ กระปุกนึง วันนี้จะดองกุ้งไปเก็บกุ้งมา กุ้งอวบมาก กินอะไร ก็อวบมากไปปีนมาเช้า แล้ว เยอะไปไหม พอละ นี่แค่นี้ก็พอ นี่กระปุกนึงก็หมด ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ ใส่ไปอีกหนึ่งกระปุก หนึ่งถุงเราก็จะใส่น้ำเกลือ เรา กินกับน้ำพริกปลาป่น เดี๋ยวใส่นี่ พอละ สมมติแค่นี้ก็พอ มีกระปุกนึงก็หมด เราใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ได้แล้วหนึ่งกระปุก แล้วก็ปิดฝาไว้ ใส่น้ำสะอาดลงไป พอไหมใส่น้ำเกลือ กระปุก เตรียมไว้สองกระปุก ก็ใส่น้ำลงไป ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ โอ้ ก็ว่ามากไปปีนมาเช้า แล้ว ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ ใส่น้ำสะอาดแล้วก็ใส่น้ำเกลือ กระปุกนึง เดี๋ยวใส่นี่ พอละ สมมติแค่นี้ก็พอ มีกระปุกนึงก็หมด ก็ว่ามากไปปีนมาเช้า แล้ว ก็ว่ามากไปปีนมาเช้า แล้ว กินกับน้ำพริกปลาป่น ใส่น้ำเกลือครึ่งแก้ว โอเค ใส่น้ำเกลือแล้ว อวบมาก อวบอวบอวบ ใส่น้ำสะอาดลงไป พอไหมใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำสะอาดแล้วก็ใส่น้ำเกลือ กระปุกนึง วันนี้จะดองกุ้งไปเก็บกุ้งมา กุ้งอวบมาก กินอะไร สองกระปุก เตรียมไว้สองกระปุก มาชมตอนเสร็จพี่น้องจะเป็นยังไง โอเคบ๊ายบาย กินกับน้ำพริก